สวัสดีครับผมพบพ้อกับอนันต์ channel.เพจ เหมือนเดิมเหมือนเคยครับผม หลังจากบ่ได้ลงคลิปยาวมา2มื้อไปเนาะผมกลับบ้านมาฮอดเมื่อคืนนี่ ช่วง ตี 1กว่าๆนี่แหละมาฮอด บ่ได้ลงหลายมื้อแล้วพี่น้อง กลับบ้านอีสานมาพี่น้อง มื้อนี้ได้ ผัดดอกกะหล่ำเด้อพี่น้อง เขาเอิ้น ผัดดอกกะหล่ำนั่นล่ะไหม ใส่หมูพี่น้อง หัวจะตื่น เขาเรียกผัดนี่หยังวะ กะหล่ำดอกไปกะหล่ำดอก กลับบ้านจะไป นอนคืนเดียวพี่น้อง ไปฟ้าวๆ เป็นห่วงไก่ห่วงแมว บ่มีไผ เฝ้าให้ <coughs> เอาข้าวเทไว้สอบหนึ่งสองมื้อเบิดเลยแบบพี่น้อง จะว่านกจะว่าไก่แหล้ว มากิน จักหนูก็บ่ฮู้ น้ำก็เกลี้ยงแอมแฮบ น้ำไก่ก็เบิด ดีที่ไปตัดสินใจมาก่อน อาหารแมวก็เกลี้ยงแอมแฮบ <laughs> เอาเบาๆไปก่อนมื้อนี้ ยังนอนบ่เต็ม มาฮอดตี 1กว่านอนไปจาก นอนจะตื่นนะ ยังบ่ทันเต็มอิ่มอยู่น่ะเดี๋ยวกินข้าวแล้วสิไปนอนเนี่ย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศและอยู่ในประเทศเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้อนันต์ Channel เพจ ด้วยดีเสมอมา คันบ่มีพ่อแม่พี่น้องผมก็สิ คือสิบ่มาฮอดจุดนี้ดอก ตอนนี้ผู้ติดตามก็ 6,500 แล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชม ให้กำลังใจอนันต์ Channel เพจ อาจจะลงไปเรื่อยๆแหละ สิมันขยันลงคลิปไปเรื่อยๆแหละให้พี่น้องเบิ่ง น่ะโอ้ย ผมเป็นคนขี้ลืมเด้อพี่น้อง ลืมไมค์นี่ล่ะ จักพี่น้องได้ยินบ่บุ อาจสิได้ยินอยู่หั้นบ่ชัดเจนเนาะ แซ่บอยู่พี่น้อง ดอกกะหล่ำ เอามาแต่บ้านพุ่นล่ะดอกกะหล่ำมาได้ อีแม่เลาให้มา ผมก็เลยผัดใส่หมู ให้มาหลายอย่าง ข้าวเหนียว4 สอบพี่น้อง ใส่รถเก๋งมา ใส่กระโปรงหลังเอง2 สอบ ในเบาะ ในรถอีก2 สอบเป็น4 สอบ หนักเติบอยู่พี่น้อง ดีใจพี่น้องที่ได้กลับบ้าน มีพลังบวกขึ้นมา ได้กอดพ่อกอดแม่มีความสุขพี่น้องเอ้ย6 ปีเนาะบ่ได้ไปหาเลาจักเทื่อ เมียบ้านก็บ่ได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้อง ขากล้องก็บ่ได้เอาไป ขามือถือบ่ได้เอาไป แล้วก็บ่มีเวลาพร้อมพี่น้อง ไปนอนคืนหนึ่ง ตกกลางเว็นมากอะ พาเพิ่นไปย่างห้างพี่น้อง พาเพิ่นไปเที่ยวในเมืองในเมืองร้อยเอ็ด ย่างห้างโรบินสัน กับไอ้ ห้างแมคโคร ผู้เฒ่าเพิ่น บ่ได้เข้าในเมืองจักเที่ยเนาะเพิ่นเป็นคนบ้านๆ ชีวิตเพิ่นก็สิมีแต่ไปแต่ไร่ไปแต่นา ในเมืองบ่ได้เข้าดอก หลังจากพาเพิ่นไปเที่ยว กลับมา ฮอด 4 โมงบ่5 โมงกว่าข้อย มาส่งเพิ่นแล้วข้อยก็ออกมาเลยพี่น้องกลับมาเลย เสียดายอยู่บ่ได้อยู่นำเพิ่นหลายมื้อ ก็เทิงห่วงไก่กับแมว บ่มีไผเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย ย้านแมวกับไก่บ่มีข้าวกิน คลิปนี้ก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนเลยครับผม ไผเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อต่อไปจะได้พัฒนา ตัวเจ้าของ เพื่อจะเอาคลิปดีๆสิ่งดีๆมาให้พี่น้องเบิ่ง สวัสดีครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับผม